สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับผมสแตม Power Ranger Talk นะผมกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะฮะ เจอกันทุกวันจันทร์นะครับผมแล้วอย่างที่พูดกันไปแล้วในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะ ว่าตัวที่ผมจะมาเล่นเนี่ย วันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ Mighty Morphin Black Ranger หรือว่า ZackTalyor นั่นเองนะฮะ ตัวของ Zack เนี่ย เขาเป็นสายป้องกันนะฮะ skill เขาก็เหมือนเดิมไม่มี skill ป้องกันเลยนะฮะสำหรับ Mighty Morphin ผมสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงจัดแบบนี้นะฮะ มีน่าจะเป็นแค่ใครนะ น่าจะเป็นแค่Mighty Morphin Yellow Ranger ที่มีขวานคนเดียวนะฮะ ที่มีท่าสวนกลับได้ เพียงคนเดียว ส่วนที่เหลือไม่มีนะฮะ ตัวของแซกเนี่ยมี costume อีกชุดหนึ่งเป็นนี่ ZackTalyor เวอร์ชันนี้นะฮะ นี่ แล้วจะมีแซกที่ใส่เกราะ ของ Dragon Shield นะฮะ อันนั้นก็จะมี skin เหมือนกัน เป็น skin ของ Omega Black Ranger นะครับผม แต่ผมไม่มีนะฮะ เพราะว่า ยังปลดล็อกไม่ได้ ก็ต้องรอดูนะฮะว่าเล่นไปจะปลดล็อกตัวนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกับตัวนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เริ่มเลยนะครับ มีภารกิจอันนี้พอดีด้วยนะฮะ First Generation เป็นการเอาตัวละครจาก 4 รุ่นแรก ของ Power Ranger เนี่ย มาเล่นนะฮะทำ quest ถ้าเกิดเราชนะ 30 ตัวได้ก็จะผ่าน quest ก็จะได้ของนะครับ คนไหนยังไม่ได้ทำเนี่ย มาทำกันได้นะฮะ โอ้โห เจอสายซิลเหมือนกัน ทำไมเขาไม่เล่นล่ะ หลุดหรือเปล่า อ้าว หลุดเหรอ หลุดนะฮะ อ้าว เรากินฟรีหนึ่งตาแล้ว โอ้โห ดวงดี ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เขายืนให้เราต่อยอย่างเดียว เขาหลุดเรียบร้อย แปลกมาก แหม วันนี้จะเป็นวันโชคดีของผมนะฮะเนี่ย เปิดมาก็ได้ของฟรีหนึ่งตัว เอ๊ะ ทำไมมันได้ First Generation ตั้ง6อ่ะ ผมเพิ่งเล่นไปได้แค่3ไม่ใช่เหรอ หรือ4ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยว เล่นไปเดี๋ยวก็รู้นะว่าตานี้มันจะเบิ้ลเปล่า โอ้โห วันนี้เจอกันเร็วมากเลยนะฮะ มีเซโตะนะฮะ ปลดล็อกตัวละคร Dino Fury Red Ranger มาให้ซื้อได้ คนไหนสนใจเนี่ยไปซื้อได้นะฮะ โดยท่าของเซโตะเนี่ยเขาจะไปเน้นอยู่ที่การใช้ key ในเรื่องนะฮะ ในเรื่องของ Dino Fury เนี่ยจะใช้ key ในการเพิ่มพลัง ซึ่งเขาจะเวียนกันใช้พวกกุญแจนั้นอยู่แล้วนะฮะ โอ้นี่รวมทีม White Ranger แม้สงสัยตามข่าว Power Ranger เมื่อวานนะฮะ นี่ก็เลย มาเลย กับทีมสีขาว Power Ranger สีขาวเนี่ยมีน้อยนะฮะโอ้โห นี่ก็รัวไม่ยั้งเลย เนี่ยไม่แบ่งให้เราตีกลับบ้างโอ้โหเลือดก็เยอะ สงสัยเป็นโทษทันที่ ตามเมื่อกี้เราต่อยคนเดียวนะตอนนี้เราก็เลยเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ปล่อยให้เราต่อยคืนบ้างเลย โหดจริงๆ ฮะเหลืออีก2ตานะครับสงสัยคลิปวันนี้จะจบเร็วนะฮะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่เจอคนไม่เล่นเลยก็เจอคนโคตรเก่งไปเลยนะครับโอ้ ลืมปิดโหมดนั้นไว้นะฮะโหมดห้ามรบกวน เจอคู่ต่อสู้ไหม มาเจอคู่ต่อสู้แล้วนะฮะ ตัวของ ZackTalyor นะฮะเขาเป็น Mighty Morphin Black Ranger คนแรกของในทีวีซีรีส์นะครับ ก็ ด้วยบุคลิกของเขาเนี่ยจะใช้การเต้นเป็นหลักนะฮะ พอเป็น Power Ranger เนี่ยเขาก็เลยคิดค้นการต่อสู้รูปแบบหนึ่งขึ้นมาก็คือ Hip Hop Kido นะฮะเป็นการประสานการต่อสู้กับท่าของการเต้น Hip Hop ก็ เนี่ยลีลาจะคล้ายๆถามผมนะวิธีการต่อสู้ก็จะคล้ายๆของบราซิเลียนอ่ะ ผมจำชื่อแบบนั้นไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะเป็นการใช้ขาเป็นหลัก นะฮะ โอ้โหไม่ได้ใส่เขาเลย นี่ผมฝึกมาแล้วนะฮะเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย ก็ยังแพ้อยู่ดี นะครับผมก็ไม่ได้ไม่เล่นนะผมก็เล่นอยู่ตัวแซกเนี่ย แต่ว่า ฝีมือก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะ ZackTalyor นะครับผมเขาเป็น Mighty Morphin Power Ranger เนี่ยถึงซีซั่น2ของ ในเรื่อง Mighty Morphin นะฮะแล้วก็ ถ้าในของไอ้ทีวีซีรีส์เนี่ยก็คือเขาไปอยู่กับ มูลนิธิเพื่อสันติสุขของโลกนะฮะ ซึ่งเหตุผลจริงๆเนี่ยก็เพราะว่า มีปัญหาเรื่องอะไรนะ ค่าจ้างนะฮะพร้อมๆกับที่นี่ขวาน แล้วก็เจสันสกอตนะทั้งนักแสดง3เซต ทั้ง3คนเนี่ยเขาก็เลย ออกไปนะฮะสาบานไม่จ้างต่อ โดยจะมีแค่ คนที่รับบทเป็นเจสันสกอตอย่างออสตินเซนจอเนี่ยที่ได้กลับมาแจมกับซีรีส์ Power Ranger ต่อนะฮะใน Power Ranger CO มารับบท Gold Ranger ชั่วคราวแล้วก็ มาโผล่อยู่ใน The Movie ของ Power Ranger Turbo ด้วยนะฮะแล้วก็มี Forever Red ต่อหนึ่งนะครับ แต่ที่นี่ขวานกับ ผู้รับบท ZackTalyor เนี่ย ไม่เคยได้กลับมารับบท Power Ranger นะฮะก็ต้องมารอดูนะครับว่าPower Ranger Anniversary 30 ปีเนี่ยเขาจะได้กลับมารับบทไหม ที่คุณเดวิดยอร์กเขาเป็นคนพูดไว้นะฮะว่าจะกลับมาทำหนัง ฉลองครบรอบ 30 ปี Power Ranger โดย เนื้อเรื่องจะอยู่กับ Mighty Morphin Power Ranger นะครับ ก็ต้องมารอดูนะฮะว่าจะมีใครโผล่มาบ้างแล้วจะเป็นจริงไหมซึ่งหลายๆคนก็ยืนยันว่ามันเป็นจริง แต่บางคนก็ยัง มีเถียงนะฮะว่าไม่มีไม่ได้ทำหรอกประมาณนั้นนะฮะก็ต้องมารอดูว่าข่าวใครเป็นข่าวจริงกันแน่ครับผมปีหน้านะฮะ ปีหน้าจะฉลองครบรอบ 30 ปี Power Ranger แล้ว ครับ นี่ก็ไม่บอกไม่แบ่งเบิ่งอะไรกันเลยให้ตีคนเดียว ให้มันแบ่งๆกันบ้างเล่นเกมต้องมีน้ำใจไง ทีเดียว yes เอาโอ้โห โอ้ my god ชนะ เย้ วู้ ชนะ2แพ้2นะฮะเสมอ ครับงั้นเดี๋ยวแถมอีกตาหนึ่งแล้วกัน อู้กว่าจะชนะได้ยากเย็นเหลือเกิน อีกสักหนึ่งตานะฮะเพราะว่าไหนๆก็ชนะแล้ว เรื่องราวของ ZackTalyor เนี่ยในจักรวาล comic เนี่ยมันไม่ได้จบแค่เขาไปทำงานอยู่ที่ ทีมงานของอะไรนะ สันติภาพโลกนะฮะ แต่ว่า เขาเนี่ยต้องไปเป็นโอเมก้าเรนเจอร์ที่ พิทักษ์จักรวาลในอวกาศนะฮะโดยได้รับเลือกมาจาก เหล่า อะไรนะ จำชื่อเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษอะแต่เรียกว่าเหมือนอะไรนะเหมือนทูตของ Power Ranger มากกว่าซึ่งถ้าคนไหนอ่าน comic Power Ranger Universe เนี่ยเราจะรู้นะฮะว่าที่ไปที่มาของกลุ่ม ทูตพวกนี้เป็นใครบ้าง ถ้าคนไหนยังไม่ได้อ่านเนี่ยก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวทางเพจ Power Ranger Talk Talk จะหาเวลาแปลให้นะฮะเพราะว่า comic ประจำที่เราแปลกันประจำอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ว่างทำเลยช่วงนี้ งานเยอะจริงๆเอาไว้เดี๋ยวมีเวลาจะมาทำให้นะครับโอ้โห โมเดโมนะฮะ เอ้าใส่ป้องกันไปแล้วนะ โอ้ my god ลิต้าลิปาซ่าของเวอร์ชันหนังนะฮะ เหมือนจะมี skin ด้วยนะ ตัวนี้เหมือนจะมี skin เป็นร่าง Green Ranger ของเธอนะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะแตกต่างจาก ใน ทีวีซีรีส์ โอ้ เรียบร้อยแพ้นะฮะ เนื้อเรื่องเนี่ยจะแตกต่างจากในทีวีซีรีส์นะฮะ เพราะว่าลิต้าเนี่ยไม่เคยเป็น Ranger มาก่อนนะครับ เท่าที่เล่ามานะฮะ ทุกวันนี้ เขายังไม่เคยเป็น Ranger เลย ซึ่งอาจจะเป็น Ranger ทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ เพราะว่าก่อนที่เขาจะเป็นฝั่งผู้ร้ายเนี่ย เขาก็เคยเป็นคนดีมาก่อนนะฮะ แม่เขาเป็นคนดีนะฮะ มีพ่อเป็นคนชั่วเฉยๆ ประมาณนั้น การเล่นเกมในวันนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะฮะ แต่ผมจะมาโชว์อันนี้ก็คือตัวละครที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาเพิ่มนะครับ นี่ผมยังไม่กดมาใช้นะฮะ เพราะว่า ผมรอ อ้าว ผมไม่กดมาแล้วนี่หว่า กับโคดะ ใช่ ไนโนชาร์ดบูเรนเจอร์นะฮะ ซึ่งนี่เพิ่งปลดล็อกมาเลยนะครับ ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ตัวละครของโคดะเนี่ย มีเป็น Lightning Collection นะ เพิ่งประกาศออกมาในสัปดาห์ ของ Power Ranger Power Week ด้วยนะครับ มีใครอีกไหม เหมือนผมจะปลดนี่ไง นี่ก็อีกคนนะฮะ อิลิกเมเยอร์ หรือว่า Time Fire นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่งปลด Quantum Ranger Time Fire นะมันของไอ ของฝั่งญี่ปุ่นนี่หว่า จากPower Ranger ไม่ใช่ Power Ranger Time Ranger นะฮะ อันนี้ก็เท่นะ มีไดโนเสาร์ ทีเล็กด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีทีเล็กนะครับผมเป็นสาย Attacker skill ก็ เยอะ เน้นปืนเป็นหลักเลยนะครับ ไม่มี skin นะฮะ ก็น่าจะจบแล้วนะผมกับคลิปเล่นเกม Power Ranger Legacy War ในสัปดาห์นี้นะครับผมกับตัวของ ZackTalyor สัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็น Kimberly นะฮะ แล้วผมก็จะปิด ตำนานของ Mighty Morphin Power Ranger เรียบร้อยนะครับผมสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวไหนก็เดี๋ยวมารอ ดูกันอีกทีดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมปลดล็อก อีกแค่เนี่ยดูดิของ CO นะฮะ Ninja Ranger ยังไม่ปลดนะฮะ CO ก็ปลดมาแค่ตัวเดียวที่มันให้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลย กับคนนี้นะฮะ ไม่ใช่ที่กดผิด กับเนี่ย แคทเธอรีนฮิลฮาร์ดฮิลลาฟนะฮะที่เป็น CO Pink ตัวนี้ก็ตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะคนไหนใช้เนี่ยก็รู้นะว่าฝีมือไม่เบานะฮะถ้า counter attack เนี่ยแรงมาก สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันเนาะว่า สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะเอาตัวไหนมาเล่นให้ดู นะฮะ ก็มีหลายตัวที่ปลดมาแล้ว จะพยายามปลดล็อกตัวละครให้ได้เยอะๆนะครับ จะได้เอามาเล่นให้เพื่อนๆดูกันได้ หรือว่าถ้าเกิดเรามี quest อะไรที่จะทำเนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้ดูอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ Power Rangers Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ